มันสกปรก
อธิบายสิ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับเมนูอะไรนะคะพ่อครัว
ตำส้มตำ
ส้มตำ ส้มตำ หรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตำบักหุ่ง อันนี้เราก็ใส่อะไรลงไปแล้ว พริก มันเป็นสูตรเหรอคะทำไมไม่เอา ไม่เด็ดก่อนนะคะพริกอะ
มันเป็นสูตร
สูตรอะไร ถ้าพริกไม่สดทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ในขั้วพริกเนี่ย
อ๋อ มันเค็มใส่นิดเดียว
ในขั้วพริกมันเป็นสารต้านมะเร็งอย่างดีเลย
ทฤษฎีอะไรอะ
ทฤษฎีคนโง่ๆไม่ค่อยจะรู้เรื่องหรอกครับ
คนโง่ๆคิดไปเอง
ลองไป search หาใน Google ในเน็ตดูนะว่าคั่วพริกเนี่ย มีประโยชน์อย่างไรบ้าง
อันนี้ใส่อะไรลงไปแล้วบ้าง อันนี้วัตถุดิบหลัก
ใส่ลงไป ใส่ลงไป
มะนาว ถ้ามี ทั้งสวนก็ใส่ไปทั้งสวนนะคะ เพราะว่า พ่อครัวเปรี้ยวค่ะ ปลาร้าใส่หรือยัง
ใส่แล้ว
นี่อะไร
ในวัตถุดิบ
มะละกอ อันนี้เม็ดมัน พันธุ์อะไรคะ
แล้วก็ฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์ แต่ปลูกที่ประเทศไทยได้ไหม
สั่งตรงมาจาก ปากีสถาน
อ้าว ให้ถ่ายค่ะ โคกนี้จะออกมารสชาติแบบไหน 1เปรี้ยว 2เปรี้ยวเปรี้ยว 3เปรี้ยวมาก <laughs> งองู ถูกทุกข้อ
เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ขึ้นนะครับ
เออ ก็แปลกเนอะทำไมเอาไม้ไว้ฝั่งนู้นนะ เอาชิมชิมชิม
ชิม
ชิมแล้วเฉลยคำถามด้วย ตอบค่ะ คอควายค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ขาดปลาแดก
มะละกอหวานมาก ขนาดใส่มะนาวเยอะยังมีรสชาติหวานเลย แต่มันแยกไม่ค่อยออกเนาะระหว่างหวานผงชูรสกับหวานมะละกอ <laughs> เอามาเสิร์ฟได้
เสร็จเรียบร้อย หน้าตาสุดยอดมาก นี่แหละทำกินเองง่ายๆ โอเค จบคลิปนี้สบายใจขอไปกินก่อน จุ๊บจุ๊บ